ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเลย
แนะแนะแนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า
เออ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนนะคะก็เป็นตัวแทนจากบ้านโซ่รักอัคนีค่ะ
character ในเรื่องเล่นเป็นใครอะไรยังไง
ของน้ำหนึ่งรับบทเป็นไฟอาจิมาวาทินวานิชค่ะก็คือเป็นน้องเล็กคนสุดท้องของของบ้านวาทินวานิชเลยค่ะ character ในเรื่องก็จะเป็นคนแบบเขาจะเป็นคนใจร้อนปากไวปากแข็งอารมณ์ร้อน
ปากเล็กปากเล็ก
อ่า
<laughs> ทุกอย่างที่เป็นไฟ
อ่าเพียงเป็นใคร
ประมาณนั้นค่ะ
พร้อมไหมเลย
พร้อมเผาทุกคนเลย
อ่า
ค่ะของเนยรับบทเป็นกะเพราค่ะ ก็คือจะเป็นลูกของคนงานในเหมืองของพ่อเขาเนี่ยค่ะ แล้วพอเราโตเงี้ยเราก็อยากจะกลับมาแบบทดแทนบุญคุณมาทำงานช่วยในเหมืองแต่ว่าไม่ถูกกันคือเขาร้ายมาเราก็จะแบบใส่คืนทันทีแบบไม่ยอมกัน
อ๋อ
ใส่เข้าหน้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็นะ
มีมี
แสดงว่าต้นเรื่องคือต้องฟาดฟันกันก่อน
ใช่ค่ะจะเป็น feel แบบว่ามันจะเป็น mood ความสนุกอีกแบบหนึ่งมี feel ขิงก็ราขาก็แรงอะไรแบบนี้เธอร้ายมาฉันร้ายกลับฉันก็ไม่ยอมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
จากใน teaser แล้วคู่อื่นที่พี่เขาแบบดูเป็น feel หวานแต่ของเราก็คือ feel feel แบบ
ตีกันเลย
หนูเรียกร้องความเป็นธรรมให้ตัวเองได้ไหมคะ
อ่าตีกับ อ่า
อ่ะยังไงมาเลยลูก
ช่วยทนุถนอมน้องด้วยนะคะ
ไม่ค่ะคือในเรื่องที่เห็นนะมันจะเป็นเรียงไทม์ไลน์มาใช่ไหมคะพี่คนอื่นอ่ะเขาบุกป่าฝ่าดงเขาเขาผ่านอุปสรรคต่างๆนานาจนเขารักกันแล้วแต่ของเราอ่ะใน
อ่า
วี ที อาร์ มันยังเป็นต้นเรื่องอ่า
อ๋อ
มันก็จะอาเจียจ้าอาเจียกันนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายรักกันแน่
อ่า อ่า
แต่กี่โมงนี้ไม่รู้ต้องไปรอลุ้นเอาต้องติดตามทางช่อง
แส
เจ็ด เอช ดี นะคะ
อ่าแสดงว่าจะมีจุดที่ทำให้รักกัน
นี่ค่ะ
ต้องรอแบบหลายตอนไหมคะกว่าจะได้รักกัน spoil นิดนึงสิ
หลายตอนไหมเท่าที่แบบว่าเราได้อ่านนิยายแล้วที่แฟนๆเขาได้อ่านนิยายมาเขาบอกว่าอุ้ยเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ท้ายเรื่องขนาดนั้นค่ะ
อ๋อ
มันเหมือนมันจะมีแบบจุดเล็กๆ เอ้ย นี่รักยัง เอ้ยนี่
อ่
อ่า
ยังแบบ
า
แต่
หยอดหยอด
เหมือนระหว่างทางมันก็จะมีจุดให้แบบอุ้ยได้อมยิ้มได้แบบการจากการแกล้งหยอกเอออย่างสูใน วี ที อาร์ ก็จะมีจังหวะแบบอุ้ยเอาหน้าไปใกล้ไปแกล้งเขาอะไร
แสดงว่าก็ยังจะมี moment ฟินๆให้ได้ดูอยู่ใช่ไหมไม่ได้ตีกันให้แบบ
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะมีแน่นอนให้ทุกคนได้แบบเอ้ยได้อมยิ้มกันบ้าง
อ่า
เนยมีอะไรจะพูดไหม
ตัวค่ะ หนูก็รอ รอบทที่พี่ๆเป้าหาอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเป็นบทแบบนั้น
อ่า แล้วจินตนาการไว้ล่วงหน้าไหมถ้าเกิดต้องแบบมีซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กจะเขินจะอะไรกันไหมอ่ะ
สำหรับหนูหนูคิดว่าเขิน
อ๋อ
เหมือนพวกเราอะแบบว่าตอนอยู่ในวงเราก็ทำงานด้วยกันแต่ว่าใน
อืม
part ที่เป็นแบบซีรีส์ที่แบบแสดงที่ที่เข้าฉากแบบว่ากุ๊กกิ๊กอะมันน้อยมาก
อ่า
แล้วแล้วถ้าสมมติว่า เอ้ย ครั้งนี้ก็อาจจะมีความเขินด้วยความมันยังแบบว่า
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ได้
เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนสมมติสมมติพี่ๆทุกคนมีเพื่อนสนิทแล้วแบบอุ้ยเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อ่า
อ๋อ
อ่าก็จะมีความสมกึกสมการกันนิดนึง
สมมติสมการนิดนึง
มันเป็นแปดแปดปีที่หลาย
ชอบสับอ่ะ
ๆ คนรอคอย เพราะว่ามันโดนจับจิ้นมาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอย่างนี้เหมือนแบบ
อ่าสมัยเราเป็นไอดอล
มันมันเป็นจริงเกิดขึ้นยังไงคะ
เป็นซีรีส์เป็นจริงใช่ไหม
ซีรีส์เป็นจริงซีรีส์เป็นจริง
หรือมีอะไรที่เป็นจริงมากกว่าซีรีส์อ่ะ
มันมีอะไรที่มัน
ซีรีส์
ซีรีส์
เอา
ค่ะ
ค่ะ
ซีรีส์ก่อน
อ่าซีรีส์
อย่างอื่นก็ค่อยลุ้นกันหลังจากนี้
อืมเฮ้ย
เฮ้ยหมายถึงลุ้นรอลุ้น
แฟนๆรอคอยนะ
รุ่นซีรีส์
ว่าซีรีส์เป็นยังไง
อ๋อ
อ่า อ่ะ
ค่ะ
แฟนๆรอคอย moment ในนิยายอย่างนี้
อ่า
ก็ถือว่าจาก feedback เนาะคือทุกคนก็ดูแบบดีใจว่าเหมือนเขา เขามีภาพทิปของเขาในหัวกันมาตั้งแต่แบบว่าสมัยอยู่ในวง
อ่ะ อ่า
อ่า
เออแอบจิ้น
อ่า
แล้วพอเราได้ประกาศซีรีส์ออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีวลีหนึ่งขึ้นมาว่าอุ้ยตอนนี้แบบน้ำหนึ่งเนยเสรี
อืม
อ่า
อ่า
เป็นการจิ้นแบบถูกกฎหมาย
อ่า
แบบภาพไม่ต้องตัดต่อแล้วนะ
อะไรแบบ อ่าใช
อ่า
่
ไม่ไม่ต้อง edit แล้วตอน
ไม่ต้องกาวเอง
ใช
นี้มา
แล้ว
่
ได้เลย แสดงว่าแฟนๆจะสมหวังกับซีรีส์เรื่องนี้
โอ้ถ้าจาก production แล้วแล้วก็แบบจากความตั้งใจของทุกคนแล้ว เชื่อว่า
อืม
ซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนแบบว่าสมการรอคอย
อ่
อ่
ทั้งของ
า
า
เราแล้วก็ของพี่ๆอีกสามเรื่องด้วย
อืม แสดง
จริงๆแล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราแบบชอบอะไรที่สุดอ่ะพอเราอ่านเรื่องราวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยรักจังเลยเรื่องนี้
สำหรับหนูหนูชอบความที่แบบมันมาแบบว่า ตีตีกันก่อนค่ะ มันไม่ได้มาแบบหวานก่อน เราจะแบบว่า เชื่อเฉือนกันก่อนแบบแกล้งกันไปแกล้งกันมาอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันก็จะแบบเอ๊ะไปพลิกรักกันตอนไหนอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่ถามว่าเอ๊ะมันจะรักกันไหมมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่าได้ลุ้นว่าเมื่อไหร่ล่ะ
อ่า
จุดไหนที่แบบว่ามันจะพลิกแบบความสัมพันธ์
อ่า
เอ้ย
ไอ้
โอ้โห professional มาก
เอาแบบทีเผลอไงเอาแบบทีเผลอไง
สาววายยัดเงินมาหรือเปล่าคะเนี่ยเออของน้ำหนึ่งก็จะชอบเป็นในเรื่องของของความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะ
เผื่อหลุด
เรารู้สึกว่าตั้งแต่ต้นเรื่องยันปลายเรื่องอ่ะมันมีสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้ติดตามความการพัฒนาความสัมพันธ์ของของคู่เราไปเรื่อยๆด้วยได้แบบเอาใจช่วยได้อมยิ้มจนวันหนึ่งเขาแบบ สมหวังรักกันค่ะ
อ่าฝากให้ติดตามเนาะทั้งแฟนๆช่องเจ็ดทั้งแฟนๆที่ได้ดูทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ Four Elements นะคะ ทั้งดินน้ำลมไฟเลยสำหรับของพวกเราก็จะเป็นตอนโซ่รักอัคนีนะคะ ตอนต่อไปนะคะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยกัน วันนี้มันก็เดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็อยู่ใน process ของขั้นตอนการผลิตนี่แหละค่ะ ยังไงก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอแน่นอน แล้วทุกคนก็จะได้ระหว่างที่เราดูเรื่องอื่นอะ ตัวละครในเรื่องอื่นก็จะมาโผล่ในแต่ละเรื่องด้วยอ่าแบบว่าเฮ้ยสมมติรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเราอ่ะเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ท้ายเป็นเรื่องที่สี่หรือเปล่าจะแบบคิดถึงหรือเปล่า
อ่า
ไม่ต้องกลัวเลยค่ะในแต่ละเรื่องพวกเราจะมีการไปโผล่ว่าแบบแบมแบม
อ่า
แบบว่าแบมแบม
แมว <laughs> ว่าแม่แมว ชอบสั่งมากเลยอ่ะ
โอเคค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะ
โอเค ลูกขอบคุณนะคะ มองตรงเลยนะลูก
ไป ฝั่งฝั่งซ้ายก็ลูกไล่จากฝั่งซ้ายมาเลยลูก
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
สอง